ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของเศรษฐีขี้เหนียวซึ่ง เป็นการ เรียกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในอดีตกาลที่นานมาแล้วนะ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง เป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นพระโพธิสัตว์อยู่แต่ว่า ในวันนี้อาตมาอยากจะให้โยมได้ฟังเรื่องของเศรษฐีขี้เหนียวเหมือนกันแต่ว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้คือยุค สมัยพระพุทธเจ้าของเรายังทรงมีพระชนอยู่โยม ว่าเศรษฐีคนนี้ก็ขี้เหนียวเหมือนกันนะ ญาติโยมก็ลองฟังดูอาตมาได้เลือกเอาเรื่องของ อานันทเศรษฐีโยม อยู่ใน ขุททกนิกาย คาถาธรรมบทนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดู ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ ในกรุงสาวัตถีทรงปรารภอานันทเศรษฐีตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปุตตามัตถิธนมัตถิเป็นต้น อานันทเศรษฐีสั่งสอนบุตรให้ตระหนี่ ได้ยินว่าในกรุงสาวัตถีเศรษฐีชื่ออานนท์ มีสมบัติประมาณ80โกฏแต่เป็นคนตระหนี่มาก อานันทเศรษฐีนั้นให้พวกญาติประชุมกันทุกกึ่งเดือนแล้วกล่าวสอนบุตรของตนผู้ชื่อว่า มูลสิริ ในสามเวลาอย่างนี้ว่าเจ้าอย่าได้ทำความสำคัญว่า ทรัพย์40โกฏนี้มาก เจ้าไม่ควรให้ทรัพย์ที่มีอยู่ ควรยังทรัพย์ใหม่ให้เกิดขึ้นเพราะเมื่อบุคคลทำกหาปณะแม้หนึ่งหนึ่งให้เสื่อมไป ทรัพย์ย่อมสิ้น ด้วยเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นบุคคลผู้ฉลาด พึงเห็นความสิ้นไปแห่งยาสำหรับหยอดตา ความก่อขึ้นแห่งตัวปลวกทั้งหลาย และการประมวลมาแห่งตัวผึ้งทั้งหลายพึง อยู่ครองเรือน โอ้วันนี้เศรษฐี แกก็สอนบริวารชนทั้งหลายนะโดยเฉพาะลูกชายคนเดียวชื่อมูลสิริเศรษฐีเนี่ย คือโดยปกติทุกๆกึ่งเดือนนะโยม <laughs> เดือนละ2 ครั้งโยม15 วันประชุมครั้งหนึ่ง อานันทเศรษฐีก็จะสอนลูกหลานทั้งหลายว่าทรัพย์ที่มีอยู่นี้ไม่ควรให้แก่ใครๆทั้งนั้น แล้วก็ควรพยายามหาทรัพย์ใหม่ให้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เพราะว่าทรัพย์กหาปณะหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าปล่อยให้เสื่อมเสียไปให้หายไปบริจาคไป มันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆหมดไปได้เหมือนกันนะเหมือนความสิ้นไปแห่งยาหยอดตา หยดไปทีละหยดทีละหยดเนี่ยมันก็หมดกระปุกของมันได้นะ หรือแม้แต่จอมปลวก นะปลวกมันหาก้อนดิน เม็ดเล็กๆมาคนละเม็ดคนละเม็ดทีละหน่อยทีละหน่อยมันก็โตได้เหมือนกันเป็นจอมปลวกที่โตได้ เงินทองของเราก็ดีนะใช้ไปทีละนิดทีละนิดมันก็หมดได้เหมือนกัน หรือเหมือนกับตัวผึ้งนะก็สอนลูกอย่างนี้ถ้ารู้จัก ประหยัดตระหนี่อย่างนี้จึงควรอยู่ครองเรือน <laughs> สอนลูกให้ตระหนี่นะ อานันทเศรษฐีตายไปเกิดในตระกูลคนจันทานเนี่ยวิบากกรรมของความตระหนี่โยม โดยสมัยอื่นอีกอานันทเศรษฐีนั้น ไม่ได้บอกขุมทรัพย์ใหญ่5 แห่งของตนแก่บุตร แสดงว่าตัวเองฝังทรัพย์ไว้ทั้ง5ขุมใหญ่ๆโยม อาศัยทรัพย์มีความหม่นหมองเพราะมลทินคือความตระหนี่ทำกาละแล้วถือปฏิสนธิในท้องของหญิงจันทานคนหนึ่ง ในจำพวก จันทานพันตระกูล โยม ฝังทรัพย์เอาไว้ ทรัพย์นี้ยังไม่ได้ใช้โยม ตัวเองตายไปก็ลืมบอกลูกนะเมื่อไม่ได้บอกลูก ลูกก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ในสุดทรัพย์ที่ฝังไว้ก็คงจะเสื่อมเสียไป โดยเปล่าประโยชน์นะจิตใจก็เศร้าหมองก่อนตายโยม จิตใจเศร้าหมองก่อนตายด้วยมลทินคือความตระหนี่จิตเตสังกิริเถทุกติปาติกังขา ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ย่อมมีทุกขติเป็นอันหวังได้โยมแต่ว่าตรงนี้นะ ไม่ได้ไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่โยมอาจจะกรรมไม่หนักมากนะ ถ้ากรรมหนักมากคงจะไปนรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉาน นะอันนี้กรรม เพียงแค่ ความตระหนี่นี่ คงจะไม่ถึงกับล่วงกรรมบทนะ จึง ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิแต่มาเกิด ในตระกูลคนขอทานโยม ในจำพวกคนขอทานพันตระกูลเนี่ยโยม ที่อาศัยอยู่ในบ้านใกล้ประตูคงจะบ้านใกล้ประตูเมืองแห่งหนึ่งนะ แห่งพระนครนั้นนั่นเอง ประเทศอินเดียนี่ก็ถือว่าขอทานเยอะแยะมากมายเลยโยม พระราชาทรงทราบการทำกาละของอานันทเศรษฐีแล้ว รับสั่งให้เรียกมูลสิริ ผู้เป็นบุตรของเขามาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเศรษฐี เขาคงจะรวยมากโยมมีทรัพย์80 โกฏนะ ปกติพ่อนี้ ก็ได้รับฉัตรตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองอยู่แล้วนะพอพ่อตายไปก็ยกฉัตรเศรษฐีให้กับลูก รับตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองนะต่อจากพ่อ ตระกูลแห่งคนจันทานตั้งพันแม้นั้น ทำงานเพื่อค่าจ้างโดยความเป็นพวก เดียวกันทีเดียวเป็นอยู่ จำเดิมแต่การถือปฏิสนธิของทารกนั้นย่อมไม่ได้ค่าจ้างเลย ทั้งไม่ได้แม้ก้อนข้าวเกินไปกว่าอาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไป อันนี้ก็แปลกนะ คืออานันทเศรษฐีเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว อาจจะเรียกว่าเป็นคนการากินีก็ได้นะ พอไปเกิดในตระกูลขอทานเนี่ยซึ่งเขารับจ้างหาเช้ากินค่ำอยู่ เวลาไปรับจ้าง เพื่อค่าจ้างค่าแรงเนี่ยเขากลับไม่ให้โยมนายจ้างกลับไม่ยอมจ่ายค่าจ้างนะ อันนี้มันเป็น ความเรียกว่าวิบากกรรมของนายอานันทะ มันไปแผ่ให้พวก คนจันทานเหล่านั้น ไม่ได้รับค่าจ้าง แม้อาหารที่ ได้มากินได้ไปขอเข้ามากินเนี่ยก็เพียงแค่กินพอประทังชีวิต ให้อยู่รอดไปวันๆเท่านั้นเองนะ ไม่มีเหลือ ที่จะให้อิ่มหนำสำราญเหมือนกับตอนก่อนๆเลยพวกเขาได้กล่าวกันว่าบัดนี้เราทั้งหลายแม้ทำการงานอยู่ ย่อมไม่ได้ อาหารสักว่าก้อนข้าว หญิงการกิณีพึงมีในระหว่างพวกเราทั้งหลายก็คิดหาคนการกิณีกันนะว่า มันต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็นคนอัปมงคลเนี่ยเป็นการกิณี เข้ามาอยู่ในกลุ่มตระกูล กลุ่มชาวบ้านของพวกเราเนี่ยมันจึงทำให้เกิดความวิบัติอย่างนี้ ดังนี้แล้วจึงแยกกันออกเป็นสองพวก จนแยกมารดาบิดาของทารกนั้นอยู่แผนกหนึ่งต่างหาก อ๋อคือแยกกันแยกหาคนกรกินีนะ กลุ่มไหนที่มีคนกรกินีอยู่เนี่ยกลุ่มนั้นก็จะ ได้รับความทุกข์ยากลำบากนะกลุ่มไหนที่เขา ไม่มีคนกรกินีอยู่เขาก็ทำงานได้รับค่าจ้างตามปกติ ไปขอทานเขาก็ได้กินอยู่นะด้วยความ พอ นี่ว่าไม่ถึงกับลำบากนะ ทีนี้ก็แยกมาเรื่อยแยกมาเรื่อยจนกระทั่งเหลือ สอง ผัวเมียโยมสองผัวเมียซึ่งเป็น พ่อแม่ของอานันทเศรษฐีเนี่ยซึ่งไปเกิดในท้องของ ภรรยา คนนี้นะแล้วจึงได้ไล่มารดาของทารกนั้นออกด้วยคิดว่าหญิงกรกิณีเกิดในตระกูลนี้ ทารกนั้นยังอยู่ในท้องของหญิงนั้นตราบใด หญิงนั้นได้อาหารแม้สักว่ายังอัตภาพให้เป็นไปโดยฝืดเคืองตราบนั้น คลอดบุตรแล้ว ตั้งแต่อานันทเศรษฐีลูกคนนี้ มาเกิดในท้องโยมแม่ แทบจะไม่เคยได้กินข้าวอิ่มเลยนะ ไปหาขอทาน เขากินหรือไปรับจ้างก็เพียงแค่ได้ประทังชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้นตลอดระยะเวลาถึง9 เดือนเนี่ย ที่ลูก อัปมงคล หรือว่าลูกชั่ว มาเกิดในท้องเนี่ยทำให้พ่อแม่ต้อง ได้รับความทุกข์ยากลำบากโยม ทารกนั้นได้มีมือและเท้า ในตาหูจมูกและปากไม่ตั้งอยู่ในที่ตามปกติ โยมมือเป็นยังไงโยม อาจจะเป็นยังไงโยมมือเท้าตาหูจมูกปากไม่ตั้งอยู่ตามปกติ เท้าเกหรือเปล่าโยม เท้าเกในตาเหลหู อยู่ไม่ เสมอกันจมูก เบี้ยวปากแหว่งอย่างนี้หรือเปล่าโยมเนี่ยเพราะว่าไม่อยู่ตามปกติเลยนะไม่เหมือนคนอื่นๆเขาโยม ทารกนั้นประกอบด้วยความวิกลแห่งอวัยวะเห็นปานนั้น ได้มีรูปน่าเกลียดเหลือเกินดุจปีศาจคุกฝุ่น โยมเนาะ อดีตชาติเคยเป็นเศรษฐีโยมแต่มาชาติใหม่นี้ทำไม จึงเกิดเป็นคนรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนี้โยม เนี่ยวิบากกรรมเนาะ แม้เมื่อเป็นเช่นนี้มารดาก็ไม่ละบุตรนั้นคือความรักของแม่โยมทิ้งลูกไม่ได้นะ แม้ลูกจะมีรูปร่างน่าเกลียดดุจปีศาจนี้ แต่ก็ยังมีความรักเอ็นดูสงสารลูกอยู่ จริงอยู่มารดาย่อมมีความเยื่อใยเป็นกำลังในบุตรที่อยู่ในท้อง เนี่ย ปัจจุบันนี้ นะ แม่บางคนนะ หญิงบางคน ก็ยังสู้หญิงขอทานคนนี้ไม่ได้นะ หญิงขอทานคนนี้แม้เขาจะหาเช้ากินค่ำ ลูกของเขาหน้าตาจะน่าเกลียดขนาดไหนเขาก็ยัง ทนเลี้ยงดูลูกเขาได้นะแม้ออกมาก็ยังทนเลี้ยงให้เติบโตโยมแต่ผู้หญิงทุกวันนี้ที่สัมสอนทางเพศนะ เรียกว่าไม่ค่อยรักนวลสงวนตัว ปล่อยเนื้อไปตัวจนกระทั่งตัวเองตั้งครรภ์พอตั้งครรภ์มีท้องแล้วก็ ไม่อยากจะเลี้ยงไม่อยากจะรับผิดชอบไปรีดลูกตัวเองบ้าง นะพอคลอดลูกออกมาแล้วก็เอาลูกไปทิ้งไว้ตาม สถานที่ต่างๆมี กองขยะบ้างหรือว่าตามสวนสาธารณะตามป้ายรถเมล์ตามบขส.เนี่ยเพื่อปัดความรับผิดชอบ แม้เนี่ยเห็นในขนาด หญิง ปัจจุบันนี้ซึ่งไม่ถึงกับลำบาก เท่ากับหญิงขอทานคนนั้น ก็ยัง มีจิตใจ สู้กับผู้หญิงขอทานคนนั้นไม่ได้เลยนะโยมนี้น่าอายมากโยมนะผู้หญิงปัจจุบันนี้บางคนนะอันนี้ก็คงไม่ได้ว่าทุกคนแหละ วิบากกรรมที่เขาไปฆ่าลูกก็ดี ทำแท้งก็ดีเอาลูกไปทิ้งก็ดีเนี่ยเขาจะต้องได้รับวิบากกรรมแน่โยมทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า นะชาติไหนๆก็คงเวลาตัวเองมาเกิดเนี่ยแม่คงจะรีด ออกทิ้งหรือแม่ ออกมาแล้วคลอดมาแล้วก็คงจะเอาใส่ถุงไปทิ้งไว้ตามกองขยะไปทิ้งไว้ตามป้ายรถเมล์ตามบกส.มันจะเป็นวิบากกรรม ที่จะคอยตาม ติดตัวบุคคลที่ทำกรรมอย่างนี้แน่นอนอาตมาเชื่ออย่างนั้นเลยนะ คนที่ทิ้งลูกตัวเองเนี่ยให้เราคิดดูให้ดีนะ ขนาดผู้หญิงคนนี้เขาเป็นขอทาน ยากจนข้นแค้นเนี่ยเขาก็ยัง รักเอ็นดูลูกของเขาซึ่งมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้เขาก็ยังไม่ยอมทิ้งลูกของเขาโยม ทีนี้นางเลี้ยงทารกนั้นอยู่ โดยฝืดเคือง มันเป็นวิบากกรรมของลูก ที่ตกมาถึงแม่ด้วยนะ ในวันที่พาเขาไปไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรอะไรเลยในวันที่พาเขาไปขอทานนะ แม่ขอทานไม่ค่อยได้เลย ในวันที่ให้เขาอยู่บ้านแล้วนั่นเองจึงได้ค่าจ้าง โยมเนาะพาลูกไปด้วยลูกมันคงจะเป็นลูกชั่วลูกล้างลูกผลาญนะ แม่ไปทำงานเขาก็ไม่ยอมจ่ายค่าจ้าง มารดาปล่อยบุตรไปขอทานเลี้ยงชีพเอง ต่อมาในการที่ทารกนั้นสามารถเที่ยวไปเพื่อ ก้อนข้าวเลี้ยงตัวได้ นางได้วางกระเบื้องไว้บนมือแล้วกล่าวกับบุตรนั้นว่าพ่อ แม่อาศัยเจ้าถึงความลำบากมาก บัดนี้แม่ไม่อาจจะเลี้ยงเจ้าได้ อาหารวัตถุทั้งหลายมีข้าวเป็นต้นที่เขาจัดไว้ เพื่อคนทั้งหลายมีคนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้นมีอยู่ในนครนี้ เจ้าจงเที่ยวไปเพื่อภิกษาในนครนั้นเลี้ยงชีพเถิดดังนี้แล้วปล่อยบุตรนั้นไป อันนี้ก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจน่าสงสาร แม่ของ อานันทะนี่นะโยมนะ ก็น่าเห็นใจนางเหมือนกันนะเพราะว่า นางโหเรียกว่าทนลำบากเลี้ยงดูลูกคนนี้มาด้วยความยากลำบากแต่พอลูกโตพอที่จะ ไปหาขอทานคนอื่นเขากินได้นะนางก็ปล่อยให้ลูกไปขอทานกินเองนะ เพราะว่าบ้านที่เขามีศรัทธาที่เขาตั้งอาหารไว้เพื่อบริจาคให้กับคนขอทานนะก็มีอยู่ ก็ให้ลูกไปหากินเองบ้างนะเพราะว่าโตแล้วนะแม่เลี้ยงเจ้ามาโตแล้ว แล้วก็แม่ก็ลำบากมามากพอสมควรแล้วก็ปล่อยให้ลูกไปโยม ทีนี้ ทารกนั้นเที่ยวไปตามลำดับเรือนถึงที่แห่งตนเกิด ในคราวเป็นอานันทเศรษฐีแล้วไปถึงบ้านเก่าของตัวเองโยมสมัยที่เป็นอานันทเศรษฐี เป็นผู้ระลึกชาติได้เข้าไปสู่เรือนของตน ใครๆไม่ได้สังเกตเขาในซุ้มประตูทั้งสามในซุ้มประตูที่สี่ พวกบุตรของมูลสิริเศรษฐีเห็นเขาแล้วมีใจหวาดเสียวร้องไห้แล้ว ลำดับนั้นพวกบุรุษของเศรษฐีกล่าวกะทารกนั้นว่า เอ็งจงออกไปคนกรากินีโบยพรางนำออกไปโยนไว้ที่กองหยากเยื่อ อานันทเศรษฐีโยมหน้าตาเหมือนกับ ปีศาจคุกฝุ่นเลยในชาตินี้ เดินมาเจอปราสาทบ้านเก่าของตัวเองก็ระลึกชาติได้โยมว่า อันนี้มันบ้านของเรานี่ก็เลยเดินเข้าไปโยม เดินเข้าไปในซุ้มประตูที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยไม่มีใครสังเกตเห็นนะ พอเข้าสู่ ซุ้มประตูที่สี่ซึ่งจะถึงปราสาทโยมพวกลูกๆของมูลสิริเศรษฐีก็คือหลานของตัวเองแหละโยมเห็น พอเห็นแล้วเกิดความกลัวนะ ร้องไห้เพราะว่าหน้าตาน่าเกลียดมากนะ ไอ้พวกคนใช้กรรมกรของมูลสิริเศรษฐีก็ มาไล่ อานันทเศรษฐีเนี่ย ให้ออกไปจากปราสาทนะ พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่มูลสิริเศรษฐี พระศาสดามีพระอานนทเถระเป็นปัจฉาสมณะเสด็จบิณฑบาตถึงที่นั้นแล้ว ทอดพระเนตรดู พระเถระ อันพระเถระนั้นทูลถามแล้วตรัสบอกพฤติการนั้น พระเถระให้เชิญมูลสิริเศรษฐีมาแล้วหมู่มหาชนประชุมกันแล้ว โยมเนาะ พุทธเจ้าเสด็จไปโปรดโยมญาติโยมก็มาประชุมกันเห็นพระผู้มีพระเจ้าเนี่ย มาประทับอยู่หน้าประตูปราสาทของมูลสิริเศรษฐีซึ่งเป็นคนตระหนี่นะ พระศาสดาตรัสเรียกมูลสิริเศรษฐีมาแล้วตรัสถามว่าท่านรู้จักทารกนั่นไหม ทารกที่มีหน้าตาเหมือนกับ ปีศาจคุกฝุ่นที่บุรุษของท่านโบยตีแล้วก็นำออกไปทิ้งไว้ที่กองหยากเยื่อน่ะรู้จักไหม เมื่อมูลสิริเศรษฐีนั้นทูลว่าไม่รู้จักจึงตรัสว่าทารกนั้น คืออานันทเศรษฐีผู้บิดาของท่าน เป็นพ่อของท่านในชาติก่อนนะ แล้วยังทารกนั้น ให้บอกขุมทรัพย์ด้วยพระดำรัสว่า อานันทเศรษฐีท่านจงบอกขุมทรัพย์ใหญ่ห้าแห่งแก่บุตรของท่านนะถือว่าเป็นคนระลึกชาติได้จำอะไรได้หมดเลยโยม แล้วทรงยังมูลสิริเศรษฐีผู้ไม่เชื่ออยู่นั้นให้เชื่อแล้ว มูลสิริเศรษฐีนั้นได้ถึงพระศาสดาเป็นสรณะแล้วโอ้โหเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่มีศรัทธานะ แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยพระพุทธองค์ทรงแสดงอดีตชาติ คือแสดงถึงภพชาติที่ปกปิดไว้โยมก็เกิดความเลื่อมใสนะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงรู้จริงว่า ทารกคนนี้เคยเป็นพ่อของเขาจริงนะเขาก็เชื่อโยมด้วยการ ที่พระองค์ให้พิสูจน์โดยการ ให้ทารกคนนี้ บอกที่ฝังทรัพย์เอาไว้ในชาติก่อนนะ พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรม แก่มูลเสด็จเศรษฐีนั้น จึงได้ตรัสคาถานี้ว่า ปุตตามัตถิธนมัตถิอติพาโลวิหัญญติอัตตาหิอัตโนนัตถิ กุโตปุตตากุโตธนัง คนพาลย่อมเดือดร้อนว่าบุตรทั้งหลายของเรามีอยู่ ทรัพย์ของเรามีอยู่ตนแลย่อมไม่มีแก่ตน บุตรทั้งหลายจักมีแต่ที่ไหนทรัพย์จักมีแต่ที่ไหน โยมนะ อันนี้ข้อความนี้ถือว่า เป็นการแสดงธรรมะที่เป็นวิปัสสนาเลยนะเดี๋ยวโยมลองฟังอรรถกถาท่านจะ แก้ขยายเนื้อความนะ พึงทราบเนื้อความแห่งคาถานั้นว่า คนพาลคนพาลคือคนโง่คนไม่มีปัญญานะ ย่อมเดือดร้อนด้วยความอยากในบุตรและด้วยความอยากในทรัพย์ว่า บุตรทั้งหลายของเรามีอยู่ทรัพย์ของเรามีอยู่คือย่อมลำบากย่อมถึงทุกข์คือย่อมเดือดร้อนว่า บุตรทั้งหลายของเราฉิบหายแล้วย่อมเดือดร้อนว่าฉิบหายอยู่ย่อมเดือดร้อนว่าจักฉิบหาย แล้วคือคนพาลไปยึดมั่นถือมั่นผิดนะว่าลูกของฉันหลานของฉันอย่างนี้นะ หลานของฉันตายลูกของฉันตายจากฉันไปแล้วก็ทุบอกคร่ำครวญนะ แม้ในทรัพย์ก็มีในนี้เหมือนกัน ก็ว่าทรัพย์ของฉันหายไปทรัพย์ของฉันเสื่อมไปอะไรอย่างเงี้ยทรัพย์ของฉันนะให้ทานไม่ได้นะอะไรอย่างเนี้ยนะคนพาลย่อมเดือดร้อนด้วยอาการหกอย่างด้วยประการชนี้ หกอย่างว่าอะไรโยม ว่า ชิบหายแล้วหรือเปล่าโยม <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายอยู่จากชิบหายนะชิบหายแล้วคือในอดีตโยม ชิบหายแล้วคือเสียไปในอดีตชิบหายอยู่ก็คือกำลังชิบหายนะแล้วก็จักชิบหายคือจะเกิดในอนาคตนะ หกอย่างคือ ลูกหกแล้วก็ทรัพย์หกโยมนะลูกหกทรัพย์หกนะ คนพาลย่อมเดือดร้อนด้วยอาการหกอย่างด้วยประการฉนี้ คนพาลแม้พยายามอยู่ในที่ทั้งหลายมีทางบกและทางน้ำเป็นต้นทั้งกลางคืนและกลางวันโดยประการต่างๆด้วยคิดว่า เราจักเลี้ยงบุตรทั้งหลายชื่อว่าย่อมเดือดร้อน แม้ทำกรรมทั้งหลายมีการทำนาและการค้าขายเป็นต้นด้วยคิดว่า เราจักยังทรัพย์ให้เกิดขึ้นชื่อว่าย่อมเดือดร้อนเหมือนกัน ก็เมื่อเขาเดือดร้อนอยู่อย่างนี้ตนแลชื่อว่าย่อมไม่มีแก่ตนอันนี้เป็นการแสดงถึงอนัตตาเลยนะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ เมื่อเขาไม่อาจทำตนที่ถึงทุกข์ด้วยความคับแค้นให้ถึงสุขได้ แม้ในปัจจุบันกาล ตนของเขาแลชื่อว่า ย่อมไม่มีแก่ตน เมื่อเขานอนบนเตียงเป็นที่ตายถูกเวทนาทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุดเผาอยู่ราวกับว่าถูกเปลวเพลิงเผาอยู่ เมื่อเครื่องต่อและเครื่องผูกเส้นเอ็นจะขาดไป เมื่อร่างกระดูกจะแตกไป แม้เมื่อเขาหลับตาเห็นโลกหน้าลืมตาเห็นโลกนี้อยู่ ตนแลแม้อันเขาให้อาบน้ำวันละ2 ครั้ง ให้บริโภควันละ3 ครั้ง ประดับด้วยของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นเลี้ยงแล้วตลอดชีวิตก็ชื่อว่าย่อมไม่มีแก่ตนเพราะความที่ตนเป็นผู้ไม่สามารถจะทำเครื่องต้านทานทุกข์ โดยความเป็นสหายได้บุตรจักมีแต่ที่ไหน ทรัพย์จักมีแต่ที่ไหน คือว่าในสมัยนั้นๆในสมัยนั้นบุตรหรือทรัพย์จักทำอะไรได้เล่า แม้เมื่ออานันทเศรษฐีไม่ให้อะไรอะไรแก่ใครๆรวบรวมทรัพย์ไว้เพื่อประโยชน์แก่บุตรนอนบนเตียงเป็นที่ตายในกาลก่อนก็ดี ถึงทุกนี้ในบัดนี้ก็ดีบุตรแต่ที่ไหนทรัพย์แต่ที่ไหน คือว่า บุตรหรือทรัพย์นำทุกข์อะไรไปได้ หรือให้สุขอะไรเกิดขึ้นได้เล่าโอ้โหโยมอาตมาอ่านยาวเลยนะเวลาก็จะหมดลงแล้วโยมเนาะในการจบเทศนาการตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์ 84,000 เทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชนแล้วดังนี้แหละเรื่องอานันทเศรษฐีก็จบลงไว้ได้เพียงเท่านี้โยมเนาะ อันนี้ท่านพูดถึงความเป็นอนัตตาของร่างกายเมื่อตอนป่วยใกล้จะตายนะตัวเองยังบังคับบัญชาตัวเองให้มีชีวิตอยู่ไม่ได้ใช่ไหมโยมต้อง หมดลมหายใจแล้วก็แตกดับเปื่อยเน่าไปเสื่อมสลายไปกับ ดินเป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ย ที่ท่านตรัสว่าตัวของตนยังไม่มี ไอ้ทรัพย์ที่ไปยึดว่าทรัพย์ของตนลูกของตนน่ะมันจะมีแต่ที่ไหนเห็นไหมโยมขนาดตัวเองยังบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วจะไปบังคับทรัพย์ไปบังคับลูกได้แต่ที่ไหนข้อความก็เป็นอย่างนี้นะอาตมาก็อธิบายพอย่อๆกันแล้วกันเวลาหมดลงแล้วโยมนะเดี๋ยวโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร